โอเคครับสวัสดีเด็กทุกคนด้วยครับผมนะง่าวันนี้พี่มาเล่นเกมผีตามที่สัญญาครับผมนะโอ้โหเป็นไงล่ะ ห่างหายไปนานเออ เออพี่จ๋าจะพูดคนเดียวนะปุ๊บอ่าพอดีพี่กับพี่เบนอาจจะอาจอ่าจะคุยคนละแบบกันเออจะเปิดตัวคนละแบบกันแล้วแหละแหละคือก็จะเล่นจอยเหมือนกันพูดเหมือนกันนะครับผมนะเราจะมาเล่นกับทีมงานอีกสองคนชื่อเทมกับพี่กรณ์ครับผมนะ นั่นแหละเออไปเล่นกันเถอะชื่อเออชื่อเกมชื่อเกมชื่ออะไรนะ เฮมฟลายเหรอเอ็นไฟเหรอใช่ไหม นั่นแหละจำได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเคอย่าไปสนเลยเราไปเซลกันดีกว่านะน้องเนี่ย <laughs> โอเคครับผมนะไปเจอกัน
อยู่กับ
ผมกรณ์ครับ
เทมมี่คิงพลาสมาโย
เนาะ <laughs> แล้วผมคนเดิมครับคนหล่อ
ใครวะ
<laughs> เราเองเราเป้เอง
นะครับวันนี้ก็อยู่กับ ได้วันนี้ก็อยู่กับกรเทมเป้เบนนะครับวันนี้จะมาตะลุยล่าท้าหมีครับ
นั่นแหละ ท้าผีท้าผี
เราจะเรา
อี พี
เราจะเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านผีสิงอย่าง
มันหมีไงหมีมาจากไหน
อย่างอย่างลูกผู้ชาย
ครับผม
อ่า
จะมาดูกันว่าใครจะกรี๊ดแตกก่อนเพื่อน
กดเลยนะ
ไม่มีไม่มีคำพี่ไม่มีแน่นอนอ่า
โอเคพี่เราดูกันเฮ้ยกดเลยเหรอ
เกมเป็นยังไงก็ไปดูนะครับที่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ใช่
ไม่ได้อ่าน
เพิ่งเล่นครั้งแรกครับผมนะ
มันบอกอะไรนะไปหาแล้วนะ
เออเอ้ยแถบนี้แล้ว
<laughs> ทำไมหน้าตาพวกมึงเป็นอย่างนี้วะ
เป็นใครเนี่ย
ตรงนี้พี่อยู่หน้ารถตรงนี้
อ่ะ
อ๋ออันนี้กูอันนี้กูเป็น
อ๋อพี่เป็นพี่เป็นเออโลนฟ้าโลนฟ้า
เป้ใส่หมวก
น้องโลนฟ้า
เป้ใส่หมวกอันนี้ใครกระโดดผู้หญิงก่อน ก่อน
เบน
อ่าก่อนกระโดด
เป็นมึงหัวล้านอ่ะเบน
ผมหัวล้านเหรอ
ไอเบนหัวล้านอ่ะ
ผู้หญิงยังไง อ๋อโอเค
แป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่งนะผม
โอเคครับตอนนี้พี่ป๋องส่งรถตู้มารับเรากลับบ้านแล้วครับผมไป
อ่า
ไป
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราวันนี้เราเลยได้ได้มีภารกิจว่าเอ้ให้หาเด็ก หาเด็กหรือหาตุ๊กตาวะ
หาตุ๊กตาพี่ตุ๊กตา
อ๋อหาตุ๊กตา หาตุ๊กตากี่ตัวครับผม
ครับเราจะแบ่งหน้าที่กันนะครับผมพี่จะอยู่รถ
ไม่แบ่งพี่ไม่แบ่งไม่แบ่งหน้าที่เราต้องกันพี่
ไม่แบ่ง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 
ผมผมขอคัดค้านใจขาดที่ว่าไม่แบ่ง
โอเคงั้นพี่จะอยู่เฝ้ารถเดี๋ยวรถหาย
โอเคพี่
โอเค
จะบ้าเลย มาเล่น
โอเคโอเคมามามาเราเราจะไปพร้อมกันเราจะไปพร้อมกัน
งั้นลงไป ให้เป้เฝ้ารถ
นะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมเข้ารถเอง
คนเดียวเหงานะ
เฮ้ย
ป่าป่าป่าเราไปกันเถอะ
ไม่เป็นไรผมโอเคแล้ว เปิดประตูขึ้นรถวิ่งขับหนีไปเลย
อย่างแรกเราจะเพิ่งเข้าบ้านเราจะเจอ
เราต้องดูรอบๆบ้านก่อนใช่ไหม
เดี๋ยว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 กูอยากรู้อย่างเดียวคือ
พี่ คือกดกด อี เอส ซี เพื่อดูวิธีเล่นพี่
อ๋ออยากรู้อย่างเดียวคือวิ่งปุ่มไหน
พี่ control เพื่อ control เพื่อกระโดด
กดคลิกเมาส์คลิกขวา
มาวิ่ง
ทำไม
กระโดดชิป
เอ่อกด
แท็บ
drop คลิกขวา flashlight
เอสซีอ๋อโอเคโอเคจำได้ละ ปิดไฟแล้วว่าเราปิดไฟเล่นไหมเบน
อะไรพี่ พี่ลอง
<laughs> คือมองไม่เห็น
คนเห็น
มองไม่เห็นอะไรเลย
มา ในฐานะที่พี่เป็นคนที่มีสูงอายุมากที่สุด
ใช่พี่ไปเลยพี่
ใช่
ก่อนไป
เสียสละให้รุ่นน้องไป โอเคโอเคเราเราเสียเวลามากเกินไปละ
ก่อนนำก่อนนำ
ไปละ
โอ้ยก่อนอย่าเพิ่งดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่นำเดี๋ยวพี่นำเอง
เฮ้ยประตูล็อกก่อนพี่เองต้องหาทางอื่น
โอเค
เฮ้ย make sense make sense
เออมันบอกว่า
เกมนี้หาอะไรนะหาอะไรนะ
เราต้องไปหากุญแจเราต้องไปหากุญแจ
ให้หากุญแจก่อนพี่แล้วก็หาตุ๊กตาเอาตุ๊กตาไปทำลายทิ้งโพส
ใช่
อ๋อ E S C บอกครับ
ตุ๊กตา มีวิญญาณไว้
E S C ยุทธใช้ flashlight ดอกตุ๊กตากด B
กูอยู่หลังบ้านเนาะเบนอู้กูขนลุก
ทิ้งกูหมดแล้วไปก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยพี่พี่พี่
เป็น
พี่พี่เฮ้ยหายไปไหนทั้งหมดเนี่ย
กูขนลุกกูเมื่อกี้ขนลุกสูๆเลย
เดี๋ยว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 พี่พี่เป้หาย
ไม่ไม่พี่พี่พี่อยู่ข้างหลังพี่พี่มาอีกทางหนึ่ง
อ้าวพี่พี่คิดดีแล้วเหรอไปคนเดียวเจ๊งง
ชิบหายแล้ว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 พี่ต้องไปทางไหนวะเนี่ย
พี่ต้องตามพวกผม
มา
เชี่ยหลังบ้านมืดจัด มืดจัดจัด
พี่ พี่อยู่ไหนอะ
เบน รับกูหน่อย
ปิดไฟปิดไฟ
ไปทำไมเหรอพี่
ปิดไฟดี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรขยับในบ้านวะ เชี่ยเชี่ยรอผมด้วย
เฮ้ยหายไปไหนหมดวะ
มันกดย่องไงนะ
อ๋อนี่ไง
พี่พี่ไปไหนแล้วพี่เป้
โอเคโอเคพี่เข้ามาละ
อุ้ย
เอาว่า
ลองดูรอบๆบ้านเดี๋ยวจะเจอทางเข้าเองทางเข้ามันอยู่
ไหนรู้ไหม
อ๋อ
ทางเมื่อกี้แต่พี่เป้กูไปไหนวะเฮ้ย
เจอ
โอเคโอเค
อย่าเพิ่ง
กันที่รถก่อนเจอกันที่รถก่อน
เจอที่รถเฉยเลยวะ
กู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 ติดนี่แล้วว่ะเบนกูขึ้นไม่ได้ละกูขึ้นไม่ได้ละ
ลงพี่ลงไปข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ลงข้างล่าง
เฮ้ยลงข้างล่าง
มึงรีบลงทำไมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูไม่รู้ไงไม่รู้ไม่รู้
ก่อนมาก่อนมามาทุกคนมา
พี่รออยู่ตรงนั้นเลยนะถ้าเจอเด็กผู้หญิงพี่ก็เข้าไปบอก
เดี๋ยวเขาไปปอบเลยตรงนี้ใช่ไหมไปเรากลับบ้านดิ
บ้านดิ อ้าวชิบหายแล้วพี่ดึงผมขึ้นไปก่อนหายแล้ว
ไปไป
โอเคมาเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำให้
อ่า
อ่าก็จะมีไอ้พวกเศษนี่เนาะ
ประตูนี้ล็อกว่ะ
พวกโบราณสถานวะอันนี้นี่
พี่
พี่เดี๋ยวผมมี
ทางทางขึ้นบ้านวะ
เฮ้ยทางนี้ทางขึ้น ทางนี้มีทางขึ้นทางนี้มีทาง
เอ้ยกระจกไม่เห็นตัวเองว่ะ
เปิดยังไงอ่ะอ๋อแล้ว
ตรงนี้มีไม้เอ้ยทุกคนตรงนี้มีไม้เก็บมา
ประตูนี่เปิดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งผมอยู่คนเดียวสิ
อันนี้ประตูบอกว่าให้ไปหาคีย์
อันนี้อันนี้หาหากุญแจ
หาคีย์เหรอ
ตรงนี้ให้หากุญแจพี่
อ๋อแล้วอีกทางอ่ะอ๋อเดี๋ยวกันนะ
เก็บไม้หน่อยไหมพี่เก็บไม้ไปเผื่อเอาไปเผา
ใช่เหรอ
เอาไปเผาทิ้งเลยนะ
เหี้ย อันนั้นอ่ะอันนั้นห้องล่างเอาไปเผาเลยนะประตูนั่น
เฮ้ยเสียงเสียงเดินแม่งโคตรสมใจอ่ะเสียงเดินแบบเดินตุบตับตุบตับ
นี่อะไร แล้วเผาอะไรอ่ะ เผาตุ๊กตา
เราต้องหาตุ๊กตาพี่เราเจอทางขึ้นกันแล้วไม่ใช่เมื่อกี้นะ
เฮ้ยเสียงเดินแม่งได้ใจว่ะเบน เอ้ากูอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
ไหนด้วยเบิร์ด
กูเดินมาเพลินเลยเดินคนเดียวเลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะพี่
เสียง เกมดังหรือเปล่านะครับ
เปิดเสียงก่อน
ถ้าดังขออภัยนะครับ
เออผมรู้สึกผมเบาเสียงเบาเกินไป
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยทุกคนไปไหนหมด ทุกคนไปไหนหมดแล้ว
กูเบาเสียง
พี่
เฮ้ยเหี้ยใครเปิดประตู
โอเคเดี๋ยวกูเบาเสียงละ
ไอ้สัส
อ๋ออาจจะได้ยินกันได้ดูนะ
เฮ้ยพี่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป้หายไปไหนอ่ะ เออเป้ ชอบไปคนเดียวอีกแหละ
กูกูก็ไม่รู้เนี่ยกูก็เดินตามทางกูมาเนี่ย
พี่พี่พี่
เฮ้ยทำไมทำไมที่กูมันเสียวๆจังวะ
กูได้ยินเสียงตีน กูได้ยินเสียงตีนชัดมากๆเลย
เฮ้ย อ๋อ
เฮ้ยเชี่ย
กระทะ
เฮ้ยกูเจอตุ๊กตาเบน
เสียงใกล้ด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ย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 
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย
กูกูจำแล้วไอ้สัส
เบน เอาตุ๊กตาทำอะไรนะเอาตุ๊กตาทำอะไร เชี่ยแล้วกูอยู่คนเดียวเนี่ยคืออะไรเนี่ย
พี่เป้ไปไหนเนี่ย พี่เป้ไปไหน
เบน
พี่เป้
เบน เบน
พี่ พี่พวกผมเจอกันแล้วพวกพี่เป้อยู่ไหนเนี่ยพี่เป้อยู่ไหนเนี่ย
กูกูยังอยู่คนเดียวอยู่เลยเนี่ยอะไรเนี่ยกูเพิ่งเจอตุ๊กตาตัวเดียวเนี่ย
แม่ไปเจอกันห้องใต้ดินอ่ะ อยู่ห้องใต้ดิน
นี่เขาอยู่ห้องใต้ดินกันอยู่เลย
อุ้ยอุ้ยใครเปิดประตูใครเปิดประตูใครเปิด
เฮ้ยเชี่ยใครเปิดเนี่ย
ไม่ได้เปิด
เสียงดังมากเสียงดังแบบอิ๊บเนี่ย
ไม่รู้เป้ไปไหนอ่ะโผล่เขาอยู่ครบสาม
พี่ พี่
กูกูอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ยกูแบบ
พี่ไม่ต้องมานั่งดีที่ด้วยความที่พี่เป็นโอ้ยเชี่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 ย
กูเจอแล้วนะ เออ
ไม่นะกูอยู่คนเดียวกูวิ่งออกบ้านนะเนี่ย
เฮ้ยเสียงเบาแล้วเสียงเบาไปแล้วเสียงเบาไปแล้วเสียงเบาไป
เราไปหาพี่เป้ว่ะหาเป้ละ เฮ้ยมันเปิดประตูตรงนี้ให้อ่ะ
พี่เบนพี่เบนมาหากูด่วน
เปิดอ่ะเนี่ย
ผมเก็บกุญแจก่อนผมเก็บกุญแจก่อนผมได้กุญแจแล้วผมได้ของเชี่ยไม่มานู่นแล้ววิ่งทุกคนวิ่ง
ไหน กลางคนที่ตรงกลางคนสองคน
เฮ้ยนั่นใครนั่นใครนั่นใครเดี๋ยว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  ไปฉายไปฉาย อ๋ออ๋อไอ้กอนนี่หว่า เวน
ดรอปยังไงวะ
อุ้ย
ตรงกลางว่ะ
ตุ๊กตากูเก็บได้สองตัวเป็นตัวอะไร
เชี่ยแม่งมืดมากแม่งมืดมากเฮ้ยใครเปิดใครเปิดประตู
ไอ ไอแทบอะไรวะเนี่ย
พี่เป้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอพวกนี้เดี๋ยวพี่จะแปลแปลเป็นข้างล่างแทนเนาะเออโอเค
พี่เป้เปิดเหรอ พี่
เฮ้ยใครใครเปิด เอส เอส เอส
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ย
เว้ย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 ใครเปิดแล้ววะ
เออ เก็บตุ๊กตาได้ละ
เป้แม่งโซโล่อะ แยกเดียวเลย
พี่พี่เป้ไม่พี่เป้อยู่ชั้นสองเหรอ
เออเออใช่ใช่พี่อยู่ชั้นสอง
พี่ลงมาชั้นหนึ่งได้ไหม
ประตูประตูนี้เปิดไม่ได้เนาะ
ผมอยู่ชั้นหนึ่งกันอ่ะ
เชี่ยเชี่ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรข้างหลังวะ
พี่เช็คผมไม่
อุ้ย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 ไอ้เหี้ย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 
พี่เออ พี่
เบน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 
ลงมาชั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
พี่กลับมาชั้นหนึ่งก่อน
no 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 ไม่ไม่เล่นแล้วไอ้ โง่ไอ้สัตว์เอ้ย
เป้โดนแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่โดนแดกเหรอ
กูไอ้เหี้ย ไอ้ กูเห็นแบบเต็มหน้าเต็มตา
อยู่ไกลๆอุ้ยอุ้ยมันไปหายก้อน
ว้ายมาหาผมดิมาหาผมมาหาผมแล้ว ทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วย
มันอยู่ชั้นล่างอ่ะ มันอยู่ชั้นล่างอ่ะมันคุมอะไรไม่รู้อ่ะ
ตาม
เหี้ย
ไหน อย่าทิ้งผม ช่วยได้ไหม
เออผมได้ตุ๊กตาแล้ว
เสียงอะไรวะ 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 เฮ้ยไม่เล่นนะเว้ยไอ้เหี้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ตุ๊กตาเล็กก็เดินได้
พี่เป้กลับมาก่อน้
โอ ยกูไปหามึงไม่ได้
พี่เบน
ใครกลายเป็นตัวเล็กเนี่ย
พี่เบนเห็นผมเปล่าเห็นผมเปล่า
เออแล้วพี่ต้องทำอะไรกับเองได้มั่ง
อ่าไม่รู้เลยพี่
แล้วแล้วใครเนี่ยตุ๊กตาเล็กเนี่ย
สวัสดีจ้า
ทำไมตัวเล็กวะ
อ๋อผมตายไงพี่ผมโดนแดก
เป้เหลือไหม
อ๋อเหรอ เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้เบนมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปไปจามไปตามดูผีให้แป๊บนึง เฮ้ยเชี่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 ยตุ๊กตาตุ๊กตา
กุญแจกุญแจกุญแจอยู่นี่กุญแจ
มึงกลับมานี่ตุ๊กตาอยู่นี่พี่ตุ๊กตาอยู่นี่
เผายังไงอ่ะ
พี่พี่พี่ตุ๊กตาอยู่ผม เห็นผมไหมเนี่ย
ตุ๊กตา
เออ ไหน
มันเดินมาแล้ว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 
เปิดประตูให้ผม
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว กูปิดประตูกูปิดประตูขัง
พี่เข้าเข้าไหนวะพี่
กูปิดประตูขัง
พี่พี่พี่
เออเออเออ
พี่พี่พี่เบน
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
พี่เบน พี่เบน
ไม่รู้อ่ะผมกลัว
กูทางตัน
ตัวเล็ก
กูทางตัน อุ้ยอุ้ย
ก่อน
กูตกใจหมดประตูอัดหน้ากู
เผาตุ๊กตาใช่ไหม
กองเห็นว่า
เฮ้ยมันต้องเผา ตาย
เอ้า
เลย
เอ้าเชื่อเลยวะ
ไม่เห็นผี
ไม่เห็นเหรอ
เรื่องนี้เนี่ย
ก่อนก่อนก่อนตามกูมาตามกูมา
เฮ้ย พี่พี่ตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผี
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเบนเบน
เมื่อกี้มึงเดินชนหน้า เมื่อกี้ที่มึงเดินชนหน้าผีเลยมึงไม่เห็นเหรอก่อน
เบน เบน
พี่ไง
เบน
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เบนไอ้กอนเลยแหละ ไอ้เชี่ยกอนประตูจะมาเฮ้ยกอนกอนเก็บผีเก็บผีเก็บผี
เบน มึงมากูว่ามึงมาพร้อมกู อุ้ยเสียงเหี้ยอะไร
ก่อนก่อนก่อนให้ผีมายังวะ ผีไม่แดกกูหรอกกูรู้
เบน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 มามาเบนเบนเบน
แผง
ตุ๊กตา
เบนตามกูมาเบนตามกูมา
กูตุ๊กตาหน้าโง่
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไปแล้วเตาเป็น มันอยู่หน้าประตู
ก่อนก่อนก่อนตามมาตามมาตามตามมา
มาเลย
มันอยู่หน้าประตูเบนมันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตูที่กูอยู่อะ
มันอยู่ไหนอยู่ชั้นไหนนะ เผายังไงครับ
เออ
ตอนนี้พี่อยากรู้ว่าเผายังไงใครรู้
พี่ต้องไป
ใช้ไฟแช็กใช้ไฟแช็กกับไม้ไม้ขีดอะ
พี่ต้องหาหา หากุญแจพี่ต้องหากุญแจห้องห้อง ข้างล่างอะพี่
ใครปิดประตู
อ๋อห้องที่มันใช้เผาใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก่อนตามกูไปสิวะ
โอเคครับ ไปเลยไปเลยพี่
ตามมาสิวะ
พี่อย่างกูกลัวนะ
เฮ้ยพี่พี่มึงกลับขึ้นไปกลับขึ้นไปมึงกลับไปที่เดิมกลับที่เดิมเลย
เออรู้แล้วว่าถ้าจะไปเผารู้แล้วว่าที่เผามันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เออก่อนก่อน
เออ
ตัววีนำหน้าก่อนแล้วค่อยตัว เอ
bedroom ใช่ไหมแล้วก็ไปหลับ นั่นมันเบดรูมไม่ไม่ใช่แล้ว
ใช่พี่ พี่
เออ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวดิมานี่ก่อน
เนี่ยพี่เจอทางขึ้นแล้ว
หยิบหยิบหยิบไปฟาดหัวผีได้ไหมเนี่ย
เจอทางขึ้นแล้วทุกคน
ฟันที่คอขาดเลยชิบหาย
โอเคโอเคมาปะปะ
ผู้หญิงนี่ใครนะ
กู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 
ก่อนใช่ไหม ไม่เอาเป็นผู้หญิงโอเค
ผม ผมเป็นหลวงพี่พี่
สั้นครับ
โอเคเก็บตุ๊กตามาป้องกันไว้เมนเก็บตุ๊กตามาป้องกันไว้
อันนี้โฮคี
มึงเก็บกูไม่มี
โอเคโอเคเดี๋ยวกูนำแม่เดี๋ยวกูนำให้ โอ้ย
เดี๋ยวพี่เราต้องไปพร้อมกัน
ก็ฟักกี้ฮีโร่นำเนี่ย
เฟซรูม
บอกผีนะครับ
ยังไงขึ้นมาข้างบนงอนเดี๋ยวมีคน
เปิดประตูมาเจอตุ๊กตาห้าตัว
ฮะ
เดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละเรื่องโอเค
แต่แต่ต้องแต่ต้องหากุญแจชื่อ attic
อุ้ยอุ้ยใครหัวเราะ
attic key อ่ะในในห้องนี้มันจะมีตุ๊กตาเยอะๆพี่
อ๋ออ๋อจำได้ละ
มันจะวิ่งเล่นด้วย
เออหาก่อนหาคีย์
เคเค
ช่วงนี้เออช่วงนี้ผียังไม่มานะเราต้องหากุญแจปุ๊บผีจะมาเลยใช่ไหม
ผีมันมาทุกช่วงแหละพี่อยู่ที่เราว่า
โอเคนั้นเราแยกกันหากุญแจแล้วกันอย่าเพิ่งตายกันเด้อ
พี่คิดได้ไงเนี่ยไอเดียพี่มันแย่ที่สุด
เอ้ยพี่พี่พี่มีประสบการณ์พี่มีประสบการณ์
แยกแล้วเมื่อกี้เป็นไงล่ะ
กูอยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
ไม่ไฟไงวะ
เฮ้ยกูมันระดับเซียนละเบน กูมันจุกผีได้
เฮ้ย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 เสียงตีนใกล้ๆ
ไฟ
เจอกุญแจละเจอกุญแจละโอเคไป
โอเคกุญแจอะไร
กุญแจชื่อว่าอะไร
ชื่อตัวตัวเอ่อตัว H ตัว H ตัว H
ฮอคีฮอคี
โอเคเปิดประตูได้อันหนึ่ง
พี่พี่ผมรู้สึกผมรู้สึกมันมีใครอยู่ในห้องนั้น
เอ่อทางขึ้นทางขึ้นตรงประตูเออตรงเอ่อประตูทางทางใต้ดินทางใต้ดิน
คิปเป้โซโล่อีกแล้วอ่ะ
แล้วมันเสือกไม่ไปหายเป้ล่ะ แต่ว่า
มาหาพวกเรา
มามามา มามารวมตัวกันที่เอ้ยเอ้ยกูเจอผีแล้วกูเจอผีละเจอผีละ
ตรงไหน
ตรงตรงเอ่อทางเอ่อแถวแถวแถวอะไรวะแถวเอ่อทางใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
ว่าจะบอกแถวแถวแถวกูตายละ พูด
เฮ้ยเจอตัวตายตัวแทนแล้วเงา
เจอละเจอละเจอละเจอเจอผีละ
ทุกคนทุกคนมาเร็วมาเร็วมาเร็วผีมันอยู่ฝั่งนั้นอ่ะ
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้เพิ่งเปิดได้ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ย
ห้องนี้เพิ่งเปิดได้ห้องนี้เพิ่งเปิดได้ห้องนี้
พี่เข้าไปก่อนพี่เข้าไปก่อน
โอเคโอเค
เร็วเร็วเร็วพี่
พี่เกลือ
ห้องนี้เพิ่งเปิดได้
พี่พี่มายังพี่มายังพี่มายัง
มันมาแล้วเมื่อกี้เดินไปอีก
พี่วิ่งมาเร็วพี่วิ่งมามาเร็วมาดิ
โอเคห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพราะมันจะมีเอกสารบอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละถ้าจำไม่ผิด
เดี๋ยวผมอ่านเอง เอ่อ
โอเคเอ่
ไอเชี่ยเอ้ย
อ มันน่าจะมาให้ไปทางนี้
ไม่ช่วยอะไรเลย
ทางนี้มันจะมีเอ่ออะไรนะเหมือนจะมีคุณเป็นทางโล่งๆให้ไปขึ้นชั้นขึ้นชั้นสองถ้าจำไม่ผิด
เดี๋ยวผมไปดูข้างบนเอ้ย
เอ่อข้างๆนี้จะมีจะมีอะไรสักอย่างเนี่ยวะ
ตรงนี้มันมีเออ ตรงนี้มีคีย์แล้ว
มันจะแรนดอมเป้มันไม่เกิด
เฮ้ยเจอ key เจอ key key อะไรวะ bedroom อ่า อ่า bedroom
ไม่บอกเธอเลยใช่ไหมเพลงอ่ะขึ้นมาในหัวเลย
ได้พี่
มันวงไม่ นั่นแหละ ลง
วงไม่บอกเธอ
ไม่บอกเลย ไม่ถูก มึงก็ผีช่วย
<laughs> นี่เจอคีย์อีกอันหนึ่ง
คีย์อะไรพี่
ใครเก็บใครเก็บเมื่อกี้ใครเก็บ
อ่าน อ่าน
ไม่เก็บไม่เก็บ
ไม่ได้เก็บนะไม่มีขึ้นมันไม่มีขึ้น
เดี๋ยวผมเก็บเอง
ไม่มีที่กู
ไม่มีที่กูเหมือนกัน
ไม่
ใครเก็บก่อนหน้า
พูดตามตามตาม
เอ้าแล้วใครเก็บอ่ะ
เดี๋ยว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 ผมนำเองเดี๋ยวผมนำเอง
ใครไม่มีตุ๊กตา อ๋อเก็บไว้ก่อน
วิใครขับรถ
ชิบหายเจอกุญแจ attic key attic key ฉันต้องฉัน
ไหน
พี่ต้องระวัง
ใครใครใครเก็บกุญแจชั้นบนได้ใครเก็บชั้นกุญแจชั้นบนได้ละ
โอเค เฮ้ยพี่โอเคโอเคโอเคทิ้งตุ๊กตาให้มันทิ้งตุ๊กตาให้มัน พี่
โอเคโอเคเจอชั้นบนละเออเจอชั้นเจอชั้น
เดี๋ยวก่อนก่อนพี่ผมขึ้นชั้นบนแล้ว
โอเคโอเคมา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 ชั้นบนชั้นบนโอเคห้องไหนห้องไหนห้องไหนห
พี่มาเปิด้
องไหนห้องไหนต้องรีบเปิด
ห้องนี้ห้องนี้พี่ห้องนี้
พี่พี่มาชั้น
โอเคโอเคเก็บตุ๊กตาเก็บตุ๊กตาเป็นเก็บตุ๊กตา
เก็บเก็บเป็นเม็ดผมเก็บเป็น basement key แล้วผมเก็บ basement key แล้ว
ไปไปชั้นล่างไปชั้นล่างไปชั้นล่างด่วน
เราต้องเผาตุ๊กตากี่ตัว
พวกพี่คอยเก็บ
ๆเออไปเจอกันชั้นล่างเลยเจอชั้นล่างเจอกันชั้นล่าง
ไอตัวขาวดำ
ไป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 พี่พี่หมักพี่หมักไป
ตามหลังตามหลังตามเรามาผมผมมีตัว
อุ้ยอุ้ยใครมา
ผมมีกุญแจชั้นล่างอุ้ยเชี่ย เชี่ยใครเนี่ย
เออชั้นนี้ชั้นนี้ลงนี่ลงนี่
เออนี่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 
ลงนี่ลงนี่ลงนี่เออลงนี่ลงนี่
นี่
แล้วก็เลี้ยวขวา
ตามมาตามมาตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ใกล้กว่าทางนี้ใกล้กว่า
เออตอนนี้มันจะมีทางลงตรงนั้น
ใช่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 
โอเคโอเคไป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 
เออเสียงตีนเสียงตีนเสียงตีน
มามามาปิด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 
ใครเปิดใครเปิดต้องเปิดประตูโอเค
ไหน เออไม่ใช่ ตูไหน
ไม่ใช่อันนี้มันทางมาทางนี้ไม่เหรอ
เดี๋ยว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  ต้องมีสักประตูหนึ่งอ่ะที่มันเอ้ยนี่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 
ใครมีกุญแจนะ
ประตูฝั่งนี้ประตูฝั่งนี้ไม่เหรอ
เจอเตาแล้วเจอเตาแล้วพี่เจอเตาแล้ว แต่เท่าที่ผมที่ผมแนะนำนะก็คืออย่าพึ่งอย่าพึ่งเผาให้เก็บตุ๊กตา
เราจะตายย้อนมันมีตุ๊กตานี่
มีมีคนเก็บ
ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้เก็บไว้ตัว
เออเออสี่ตัวสี่ตัวใครใครจะเป็นคนวิ่งวิ่งคนตัวเออเอา
เฮ้ยปิดประตูด้วย
เราต้องเผาเลยเผาไอ้ตัวที่วิ่งอ่ะตัวที่มันมีสัญลักษณ์วงกลมตรงกลางอ่ะเราต้องเผา
ถ้าเผามันก็จะไล่เราไงเราต้อง
มันจะไล่นำ
รอเยอะๆแล้วก็เผาทีเดียว
โอเค
เดี๋ยวอยู่นานเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเก็บตุ๊กตาให้มาเดี๋ยวกูไปเก็บตุ๊กตาให้จำ
เอาไงไปไป พี่จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะปิดประตูให้ไม่ให้มันออกมันได้ไหม มันเปิดได้มันเปิดได้ โอเค
ใครได้เฝ้าประตูใครได้ใครจะเฝ้าประตูใครจะเฝ้าประตู
มั่ว งั้น
โอ้ยเชี่ยทุกคน
อ๋อ
จะทิ้งตุ๊กตาตรงนี้ เดี๋ยวผมรอทิ้งตุ๊กตา
เผาเลยไหมเผาเลยไหม
เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอทิ้งตุ๊กตาเผาเลยพี่เผาเลยเผาเลยเดี๋ยวผม
เผายังไงเผายังไงเผากดเผาดิ
เดี๋ยวผมรอทิ้งตุ๊กตาเอง
ใครเผาใครเผาเผา
เฮ้ยเชี่ย
เผาเผาไม่เป็นข้างหลัง
ไป ไป
อยู่ข้างหลัง
เชี่ยไม่เอาไม่เอาเฉยเอาเปล่าเอาเปล่า
เนี่ยเนี่ย
เอาเปล่าไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมันมาแล้วพี่พี่มันมาแล้ว
อ้ายอ้าย มันกิน
ไอโดน
มันกินตุ๊กตากูเป็น
ไม่ได้กิน
มันกินผมเนี่ยมันกินผมเนี่ยมันแดกมันแดกผม
เออ
บอกให้เผาใครเผาอ่ะใครไม่เผาอ่ะ
เชี่ยมันต้องเผาสักทีอ่ะ
ก็กลัววางไว้ตรงไหนแล้วบอก
พี่คุณเออพี่เข้ามาในห้อง
อุ้ยมันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่างอยู่เลยพวก
พี่มันอยู่ชั้น ผมว่ามันไม่มันไม่ต้องทิ้งตุ๊กตาว่ะพี่ต้องถือไว้เลยอ่ะแล้วใครโดนก็แบบตุ๊กตาจะหายไปเป็นตัวแทน
เอ้ยตุ๊กตาวิ่งเดี๋ยวต้องจับตุ๊กตานะฮะ
ถ้าทิ้งเนี่ยถ้าทิ้งเนี่ยก็คือแบบ คือพี่ต้องถือตุ๊กตาไว้เลย
ขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
ใช่มันกำลังขึ้นมาพี่ พี่ต้องถือตุ๊กตาค้างไว้เลยเว้ย
ตุ๊กตามันจะวิ่งตลอดเลยว่ะตุ๊กตาวิ่งตลอดเลยอะ
คือ ผมจะบอกว่ากุญแจตัวในตัวผมทั้งหมดสามดอกอะมันอยู่ชั้นล่างนะ
โอเค
พี่พี่พี่มาได้พี่มา เดินไปเลยพี่เดินไปเลยผมมองอยู่
ปิดประตูวะต่อหน้าต่อตาเลย
ปิดประตูไว้ด้วยอ่ะใจดี กุญแจสามดอกของผมอยู่ในห้องอันนั้นนะ เห็นยัง
ฮะแล้วเผายังไงอ่ะพี่อยากจะรู้อย่างเดียว
พี่
กด E เหรอ
ในตัว ไม่รู้พี่ อ๋อใช่พี่จำได้ไหมที่ผมบอกว่าต้องเก็บไม้มาเผาอ่ะ
เดินวนไปสามสี่รอบเลยเดี๋ยว เริ่มลายตาละ
ใครมี
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้อ่านว่าอะไรวะ
ใครได้มารับหน่อยหลงวะเนี่ยหลง ทาง
You need to be on fire พี่พี่จุดไฟหน่อยดิใครก็ได้จุดไฟหน่อย
จุดไฟยังไง
เออใครมีไม้ไหม
พี่มีไม้มีไฟแช็ก
มีไม้มีไฟแช็กกดตรงนี้ได้ไหมมีกดกดคลิกซ้ายไปเลยอ่ะ
มันเป็นตุ๊กตาแบบธรรมดา
พี่ต้อง drop ตุ๊กตาก่อนพี่ต้อง
ใครมีตุ๊กตา
drop drop ตุ๊กตาก่อน
นี่ไงนี่ไงตุ๊กตาผีใส่ดิ นี่ตรงนี้ ตรงนี้
พี่พี่
มันอยู่ตรงนี้อยู่ที่พี่เนี่ย
พี่ผม
โอเคเผาแล้ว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 
เอาผิดอัน
พี่แล้วไปเผาตัวนั้นทำไมอ่ะ
เอาเอา
หายละ ไม้กันหมาหมดแล้วมึง
<laughs>
มีตรงตรงนี้มีไม้อยู่
พี่ผมกลับไปเหมือนเดิมยัง
เดิมเหมือนเดิมอะ ทำทำไงให้เหมือนเดิมอ่ะ
เออสามารถมาเกิดที่กองไฟได้พี่
ได้อะ
คลิกเด็กกดคลิกเด็กกดคลิกกดคลิก
ไม่ต้องเหมือนเดิม
อ๋อ
เออไม้กับหมาอยู่อันหนึ่งแต่ผมกลัวเสียงมากเลย
โอเคเหลือแปดตัวเหลือแปดตัว
ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มันปั๊มได้วะ กดออกไม่ออก
ใช่เหรอ เออ
มันเปิด เก็บเก็บเก็บตรงนั้นอ่ะเก็บเก็บเก็บ
ไอพี่พี่พี่
เออ
เชี่ยเอ้าชิบหายแล้วใครก็ได้เปิดประตูนี้หน่อย
ไอ้โดน พี่ตาย
<laughs> ตายเรียบร้อยก็ดีที่กูขึ้นมาบนกูมาหาตุ๊กตาเนี่ย
พี่มีกุญแจนะ
พี่อยู่ข้างล่างพี่
โอ้ อ่า
มีตุ๊กตาตายตัวแทนอยู่เนี่ย
กูกำลังจะไปข้างล่างเลยแบบปู้ผ่านมา เฮ้ยพี่พี่ ฮะ
มันสงบลงแล้วมันสงบลงแล้วพี่
อ่า เขาเผาอ่ะ โอ้ย
เบน นี่ใครเนี่ย
ตื่นยังตื่นยังไอ้กอนตื่นยัง
ถือตุ๊กตาตายตัวแทนกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ว่ะ
ตุ๊กตาไปไหน เมื่อกี้ไม่อยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยพี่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 
ใครมีใครมีตุ๊กตาอีก
มันจะมาแดกผมแล้ว ผมมีแต่ตัวแต่ตัวแทนอ่ะพี่ อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
เอออีกตัวหายไปไหนวะ
ผมฝักหายากชิบหายเลย เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆพี่
อ้าวเดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ตัวไหน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเจอแล้ว
โอเคโอเคไปไปไปเจอไปเจอกัน
ผ่านเนี่ย ไปไปไป
ไปห้องนั้นดิไปห้องนั้นดิไปห้องเผาดิเบน
กูไม่มี
พี่ตัวสุดท้ายอยู่กับผมตัวสุดท้ายอยู่กับผมมันอยู่ไหน
ไปห้องเผาไปห้องเผา
เอา
ห้องเผาอยู่ไหน
ตามพี่มาพี่รู้พี่รู้ว้าย
อ้า มันหลอกกู
ไอ้การหลบแล้ว
มันหลอกกู เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูช่วยกูหน่อย อ้าไม่อยากดู
เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
กูกลายเป็นผีกูกลายเป็นกูกลายเป็นเด็ก
เฮ้ยออนออนจุดไฟดิ
ปิดไฟปิดปิด พี่เจออีกหนึ่งตัวเร็วเร็วเร็ว
เออมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆสิวะ
กดเร็วกด
ไอ้เครื่องเผา
กดเร็ว กดเร็ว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 
เร็ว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 
กันพี่ไว้กันพี่ไว้ใครก็ได้โดนก่อนพี่
ผมกันผม body block อยู่พี่
เร็วเร็วมึงไม่มอง
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันหายไปแล้วมันเงียบเสียงหายแล้วเสียงหายแล้ว
ไอ้ไง
เงียบฉี่
ไม่ไม่กูยังกลายเป็นเด็กอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย เออประตูหน้าเปิดแล้วประตูหน้าเปิดแล้วแต่
ประตูเปิดแล้ว เป้มาชุบยังเป้ชุบตัวเองยัง
พี่เป้มาชุบดิ
ยัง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 กูยังอยู่ข้างบนอยู่เนี่ย
พี่ลงมาข้างล่าง
ลงมา
มาชั้นล่างสุดเลย
หาอยู่หาวิธีลงอยู่เนี่ย
มาเนี่ยโดยพลังอำนาจแห่งบอส จงตื่น
ตื่น
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหล
กด
กดดิพี่เอ้ยนี่แหละสุดยอดปาไปหาศพ
ไป ศพล่างผู้หญิงใช่ไหมไอ้ไอ้นั่นน่ะศพศพ
ใช่ ผมจำได้ว่าครั้งล่าสุดแม่งอยู่แถวๆนี้
กลัว
แจ
เออ
แจฮอพี
อยู่ไหน
ไม่รู้ดีวะ
ผมต้องเอาศพไปด้วย มันจะมีความอยู่ อยู่ข้างนอกไหม
เฮ้ยแต่ถ้าแม่งลุกมาแดกกูนี่ พีคเลยนะ
นี่มัน
ไม่
แล้วเราแค่หาศพมันใช่ไหมมึงมามึงจำห้องเผาได้ไหมถึงไปรับ
กูอยู่ชั้นล่างเนี่ยวนอยู่ที่เดิมเลยแหละไม่เจอใครเลย
อยู่ห้องเผาไหมอยู่ห้องเผาไหม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
ได้อยู่ห้องเผาไหม
อ๋อเจอทางขึ้นละเจอทางขึ้นละโอเค นี่นี่ใครนี่ใคร
ในห้องเผากูจะไปหาได้เพราะกูจำห้องได้
มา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 ผมเองผม
ได้ละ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 
โอเคไปกลับบ้าน
ใครแบก <laughs> แบกผี
อ๋อไปเดินแบบอย่างฮีโร่เว้ย้
เย พี่ปองกลับแล้วครับผม
เย้ผ่านแล้วครับผมนะ
โอเค
ตบมือ ฉากแม่งสุดยอดเลยเมื่อกี้โดนหลอกอ่ะโอ้แบบว่า
โดนแดก โอ้ย
เอ้ยโดนจับแล้วผีโดนจับด้วยเหรอวะ
อ๋อเออนี่ อะไรวะ งานต่อไป เออเออ
เอ้า
มา
วิ
เออเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่นะไม่ ไม่เอาแบบนี้ไม่เล่นอีกแล้วนะ
อ๋อไม่ต้องห่วงเธอไม่สามารถออกมาได้
เอา
เขาบอกว่างั้นนะพี่
chapter หนึ่งเหรอ โอเคครับ
โอ้
เย่จบแล้วเย่
เมื่อกี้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 ตะกี้นี้ไอตัวละครมันพูด มันบอกว่างานต่อไปอ่ะ จะเป็นที่ที่คฤหาสน์หลังนึงที่ ครั้งล่าสุดอ่ะมีคนเข้าไปคนล่าสุดคือคนส่งพิซซ่า
ใช่ไหม
ซึ่งไอคนส่งพิซซ่านั้นอ่ะ มันน่าจะหมายถึงไอเกมไอพิซซ่า
ส่งพิซซ่าอะไร
เออเกมส่งพิซซ่าที่มันเป็นเกมผีอะพี่ ซึ่งถ้าที่ถ้าที่ผมคิดไว้นะก็คือไออัปเดตต่อไปเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับ ผี พิซซ่าเฮียนั่นแน่
<laughs>
น่ากินจัง
ถึงคุณจะแน่มาสักแค่ไหนพวกเราก็จะฝ่าพิกิตไปถึงนั่นได้นะ
พูดแหละ
เออไม่มีแหละคำคมจากกูไงคำคมคำคม
ๆพี่คนเดียว
ตีไปคนเดียวเอง
<laughs> ทิ้งกูเฉยเลย
โอเคจบคลิปแล้ว
โอเคแล้วเอาจบคลิปดีกว่าเราโอเคมันผ่านละ
นะครับก็จบคลิปแล้วนะครับผมก็ถ้า แบบเสียงแบบดังอะไรก็ดังกันไปก็ขออภัยนะครับ นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมคลิปเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะถ้าอยากให้เล่นต่ออาจจะมีนะครับถ้าน้องอยากให้เล่นไลค์เยอะด้วยครับผมบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายครับผมนะมาเจอกันคลิปหน้าครับ
บาย โจโจทุกคน
Very good ไป
ผีกระจอกว่ะเบน
ไม่พูดพี่
ผีกระจอกมากเลยว่ะ ไม่พูดถึงว่ะเมื่อกี้ใครกรีดนะ